ของการเกิดใหม่ เมื่อเราได้เป็นบุตร เมื่อก่อนเรายังไม่ได้เป็นบุตรยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ เราได้อยู่ในความมืดอยู่ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ในสิ่งที่ถูกมารซาตานผูกมัดจิตวิญญาณของเราซึ่งทำให้เรานั้นไม่เข้าใจและทำให้เรานั้นมีแต่ความมืดมีแต่ความบาปนะคะมีแต่อยู่ใต้อำนาจของความบาปอำนาจของความกลัวอำนาจของโลกใบนี้นะคะแต่เมื่อเราได้เกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นชีวิตของเราชีวิตของเราได้รับการเปลี่ยนแปลงได้รับการถูกย้ายจากสัมมโนครัวที่มืดมาอยู่ในสัมมโนครัวที่ได้รับความสว่างคือมาอยู่ในทางของพระเยซูคริสต์นะคะพระเยซูคริสต์พระคำบอกว่าพระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นเห็นไหมครับพี่น้อง อันดับแรกพระพรในฝ่าย พระพรของการเกิดใหม่ของเรานะคะคือพระเยซูคริสต์ช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืดอาเมนไหมคะ ความมืดในที่นี้ที่ชีวิตเก่าของเราเคยทำมีอะไรบ้างคะ สารพัดตัณหาใช่ไหม สารพัดสิ่งที่เราทำได้ เพราะว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความบาปและก็ความบาปครอบงำใจกายของเราให้เราทำตามสิ่งเหล่านั้นแต่เมื่อเราได้รับการเกิดใหม่ในพระเจ้าเราได้เป็นบุตรของพระเจ้าพระเจ้าย้ายเราและเปลี่ยนเรานะคะเปลี่ยนเราให้มาอยู่ในความสว่างอยู่ในแผ่นดินแห่งพระบุตรของพระเจ้าอาเมนไหมคะ
อาเมน
อยู่ในแผ่นดินแห่งพระบุตรที่เป็นที่รักของพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเรียกเราเรียกผู้ที่ได้กลับใจและได้รับพระพรใหม่ที่มาจากพระเจ้าในการที่เรากลับใจและเกิดใหม่กับพระเจ้านะคะพระเจ้าเรียกเราว่าที่รัก อาเมนไหมคะ
อาเมน
เราขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นที่รักขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักเราถ้าพระเจ้าไม่รักเราพระเจ้าไม่เลือกและเรียกเรามาจริงไหมคะแต่วันนี้พระเจ้าเรียกเรามาให้มาอยู่ในแผ่นดินแห่งพระบุตรของพระเจ้าซึ่งเป็นที่รักของพระองค์ เราทุกคนเป็นที่รักของพระเจ้าเราทุกคนเป็นที่พระเจ้าพอพระทัยอาเมนไหมคะ อันนี้คือพระพรของการเกิดใหม่ที่พระเจ้านำเราให้เข้ามาอยู่ในทางของพระเจ้านะคะและเราก็จะมาดูนะคะในพระวจนะคำของพระเจ้าตอนต่อไปนะคะในพระคำที่พระเจ้าบอกกับเราให้เราอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ด และพยานหลักฐานนั้นก็คือว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานชีวิตนิรันดร์ให้เราทั้งหลายและชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์อาเมน
อาเมน เราขอบคุณพระเจ้าเห็นไหมครับพี่น้อง พระพรของการเกิดใหม่ในชีวิตของเรา อันดับแรกพระเจ้าให้เราเป็นบุตรของพระเจ้า และให้เราได้อยู่ในความรักของพระเจ้า แล้วพระเจ้านำเราออกจากความมืดมาอยู่ในความสว่างของพระเจ้า และพระคำตอนนี้ได้บอกไว้ว่า พระเจ้าได้ทรงประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเรา เมื่อเราได้เกิดใหม่กับพระเจ้า นี่คือพระพรของการเกิดใหม่ที่เราได้เป็นคนใหม่ในพระเยซูนะ พระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์ให้เรา เรามีชีวิตใหม่ในพระเยซู อาเมน
อาเมน
พระพรของพระเจ้าที่ว่าพระพรใหม่สดเสมอ ในพระเยซู พระพรของพระเจ้าจะใหม่สดเสมอในชีวิตของเรา อันนี้คือพระพรที่พระเจ้าให้กับคนที่เกิดใหม่ เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เกิดใหม่แล้ว อาเมน
อาเมน
เพราะเราได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาแล้ว เราได้รับชีวิตใหม่ของพระองค์แล้ว อาเมน และเราได้รับสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้กับเราทุกคนใช่ไหมคะ พระเจ้าสัญญาประทานอะไรให้กับเรา พระคำตอนนี้พระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเรา เมื่อเราอยู่ในพระเยซู เมื่อเรารับชีวิตใหม่ พระพรใหม่นะคะ พระพรในการเกิดใหม่ของเราที่เรากลับใจและต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาอกเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราได้รับการช่วยเราได้รับการไถ่โดยพระเยซู อาเมนนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็พระวจนะคำของพระเจ้าตอนต่อไปเลยค่ะ พระพรของการเกิดใหม่นะคะ อ่า อ่านพร้อมกันเลยค่ะ
หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบสองผู้ที่มีพระบุตรก็มีชีวิต ผู้ที่ไม่มีพระบุตรก็ไม่มีชีวิต
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือข้อเมื่อกี้ เมื่อกี้เราพูดจบไปแล้วนะ ขึ้นเลื่อนข้อใหม่เลยค่ะ อ่า ขอบคุณ
บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสี่เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ผู้นั้นใช้เรามาผู้นั้นก็มีชีวิตนิรันดร์ไม่ถูกพิพากษาแต่ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว
อาเมน ขอบคุณพระเยซู เราเรียนอยู่ทุกวันเนาะ แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็ยังดีที่ยังอ่านได้นะ ขอบคุณพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับพี่น้องหลายท่านที่อ่านไม่ได้นะคะ ความเชื่อเกิดขึ้นจากการได้ยิน เมื่อเราได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ ให้เรารับเอาด้วยความเชื่อ และให้เราคิดตามนะคะ คิดตามคำเหล่านั้น ให้เราเชื่อตามคำเหล่านั้น ที่เราได้ยินนะคะ แล้วก็เราจะได้ประพฤติตามคำเหล่านั้นที่เราได้ยิน อาเมนไหม พระคำตอนนี้บอกไว้ว่าพระเยซูคริสต์กำลังพูดกับเราทั้งหลายนะเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดฟังคำของเราและวางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามานะคะ ขอบคุณพระเจ้าพระพรของการเกิดใหม่ของเรานะคะในการที่เราเกิดใหม่กับพระองค์ พระเจ้ากำลังบอกสิ่งที่เป็นสิ่งดีของพระเจ้าเป็นความจริงของพระเจ้าเห็นไหมพระเจ้าบอกว่าเราบอกความจริง วันนี้ทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ได้ยินความจริงของพระเจ้าอาเมน
อาเมน
นะพระเจ้ากำลังบอกเราถึงอะไรบอกว่าผู้นาเอกและ ถ้าผู้ใดใช่ไหมพระคำบอกถ้าผู้ใดฟังคำของเรา และวางใจในพระองค์ หนึ่ง เราต้องฟังใช่ไหมคะ วันนี้เรามาฟังพระคำของพระเจ้าไม่ใช่เป็นคำของมนุษย์แต่เป็นคำที่มาจากพระเจ้าอาเมนไหมคะ
อาเมน
แล้วพระเจ้ากำลังบอกความจริงอะไรถ้าเราวางใจ หนึ่งเราได้รับอะไรชีวิตนิรันดร์เมื่อกี้ที่เราได้พูดไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อพระพรของการเกิดใหม่ของเราเราได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วเมื่อเราได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วสิ่งตามมาพระเจ้าสัญญาอะไร
ไม่ให้ถูก
และไม่ถูกพิพากษา การพิพากษานี่คือการตัดสินใช่ไหมคะ มนุษย์ทุกคนจะถูกตัดสินในวันสุดท้ายนะคะในวันสิ้นยุคจะตัดสินว่าเราจะไปที่ไหนเราจะไปที่ไหนดีเอ่ย
ไปสวรรค์
<laughs> ขอบคุณพระเยซูเรามาอยู่ที่แห่งนี้เราจะไปสวรรค์ทุกคนอาเมน
เอเมน
อันนี้คือพระพรของการเกิดใหม่เมื่อเราได้กลับใจเรามาอยู่ตรงนี้เราได้รับการเกิดใหม่แล้วอาเมน
อาเมน
เมื่อเราเกิดใหม่แล้วเราต้องมาฟังสิ่งที่ใหม่ๆที่มาจากพระเจ้าของเราอาเมน
อาเมน
และเราก็มารับพรใหม่ที่มาจากพระเจ้าของเรานะคะ
อาเมน
พระพรของการเกิดใหม่คือ
ชีวิต
เราไม่ถูกพิพากษา เราขอบคุณพระเจ้า เราไม่ถูกพิพากษาแต่สิ่งที่เราได้รับคืออะไรแต่ได้พ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้วอาเมน
เอเมน
เราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราผ่านความตายแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ตายเพื่อไถ่เราแล้วบนไม้กางเขน เห็นไหมฮะสัญลักษณ์ของการเขนกางเขนคือการไถ่ การไถ่ชีวิตของเราให้ออกจากความบาปออกจากความมืดเห็นไหมคะในพระคำของพระเจ้าโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสามได้บอกว่าได้ย้ายเราจากอาณาจักรของความมืดมาอยู่ในอาณาจักรแห่งพระบุตรของพระเจ้า แห่งพระบุตร ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกเราเรียกเราเข้ามาให้อยู่ในความรักของพระเจ้าอาเมนไหมคะ
อาเมน
เราขอบคุณพระเจ้านี่คือพระพรของการเกิดใหม่ในชีวิตของเราที่เราได้กลับใจและต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเพื่อเราจะรับสิ่งใหม่ที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะคะเราขอบคุณพระเจ้านี่คือการที่เราทั้งหลายได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าเมื่อเรากลับใจและเกิดใหม่กับพระเจ้านะคะข้อต่อมานะคะในพระวจนะคำของพระเจ้าค่ะให้เราอ่านด้วยกันเลยนะคะ
โรมบทที่แปดข้อที่หนึ่ง เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เอเมน
อาเมน เห็นไหมคะพี่น้อง เมื่อเราได้รับ จากพระเจ้า เมื่อเราได้รับพระพรของการเกิดใหม่เรากลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เราได้ถูกย้ายออกจากความมืดเรามาอยู่ในความสว่างไม่พอนะคะเราได้รับชีวิตนิรันดร์ที่มาจากพระเจ้าและเราก็ไม่ถูกพิพากษา เราขอบคุณพระเจ้าในพระคำตอนนี้คือเราได้พ้นอะไรคะ พ้นจากการเราไม่ต้องถูกลงโทษเหมือนคนที่เขาไม่มี ผู้ช่วย เหมือนคนที่ไม่มีคนไปไถ่เราออกจากคุก แต่ณวันนี้เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราได้รับการพระพรของการเกิดใหม่ของเราคือพระเยซูคริสต์ ให้เราพ้นโทษของความบาปที่เราได้ทำเอเมน เพราะฉะนั้นให้เรามั่นใจในพระคำของพระเจ้าเมื่อเรากลับใจเราต้อนรับพระองค์พระองค์สัญญาให้เราได้เป็นบุตรของพระองค์แล้วได้รับชีวิตใหม่จากพระองค์แล้วเราได้ผ่านพ้นนะคะผ่านพ้น ชีวิตในการถูกพิพากษาได้ผ่านพ้นความตาย อ่าตายณที่นี้คือตายในฝ่ายวิญญาณตอนที่เราจะตัดถูกตัดสินลงนรกขึ้นสวรรค์นะคะเราได้ผ่านและเราได้ถูกรับการยกโทษจากพระเจ้าของเรานะคะชีวิตของเราเราได้รับการ ยกโทษจากบาปที่เราได้ทำและที่เราเคยทำมาเพราะว่าเราเกิดใหม่แล้วอาเมน คือบาปที่พระเจ้ายกโทษให้เราคือบาปที่เราเคยทำมานะพี่น้องเมื่อเรากลับใจปุ๊บบาปที่คุณเคยทำมามากน้อยแค่ไหนก็ตามพระเจ้ายกโทษให้เราหมดเลย แต่ชีวิตใหม่พระพรของ ของการเกิดใหม่เนี่ย การเริ่มต้นกับพระเจ้าเราต้องกลับใจใหม่จริงไหมคะ สิ่งเก่าที่เราเคยทำไม่ใช่ว่าเรากลับไปทำเหมือนเดิมไม่ใช่ แต่เราต้องรับการเปลี่ยนแปลงใหม่จากพระเจ้าเพื่อเราจะรับพระพรใหม่เพราะเราได้รับการเกิดใหม่แล้วพระพรของการเกิดใหม่จากพระเจ้าแล้วอาเมน เพื่อสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับเราจะเกิดผลในชีวิตของเราจะเป็นพรในชีวิตของเราแต่ถ้าเรา ว่าเรากลับใจแล้วเรายังดำเนินชีวิตเก่าเรื่อยไปเราไม่คิดที่จะหันหลังให้กับสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่นะคะพระเจ้าต้องการให้เรากลับใจพระเจ้าให้ลมหายใจเราที่อยู่ในโลกใบนี้เพื่ออะไรเพื่อเราจะ มีโอกาสในการกลับใจ ถ้าคนตายแล้วมีโอกาสไหมคะ
ไม่มีโอกาส
แต่เรายังอยู่ในโลกใบนี้พระเจ้ายังให้โอกาสนะพี่น้องทราบไหม ว่าขณะที่พระเจ้าให้ลมหายใจสิ่งที่เราเคยผิดพลาดสิ่งที่เราเคยทำบาปต่อพระเจ้า พระเจ้าให้โอกาสเราให้ลมหายใจเราต่อขึ้นมาเพื่อเราจะหันหลังให้กับบาปบาปนั้นเพื่อเราจะได้ไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้าอาเมนไหม อันนี้คือพระพรของการเกิดใหม่ในชีวิตของเราเราจะไม่ถูกลงโทษนะคะเราจะไม่ถูกพิพากษานี่คือคนที่ได้รับการเกิดใหม่พระพรของการเกิดใหม่ในชีวิตของเราเราจะเห็นสิ่งใหม่จากพระเยซูคริสต์เราจะไม่ใช่คนที่ดำเนินชีวิตในทางเก่านะคะเราขอบคุณพระเจ้าเราจะมาดูพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยกันเลยนะคะพระพรของการเกิดใหม่นะคะ อ่าอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ
โรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสี่แต่พระเจ้าทรงพระกรุณาให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าโดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้วอาเมน
อาเมนเนี่ยพระพรของการเกิดใหม่ พี่น้องทราบไหมคะความชอบธรรม เราได้รับความชอบธรรมจากพระเจ้า เราได้เป็นคนที่คำว่าชอบธรรมคือคนบริสุทธิ์และคนที่บริสุทธิ์ขอสิ่งไหนจะได้สิ่งนั้นอาเมน
อาเมน
เพราะว่าอะไรพระเจ้าใส่ความชอบธรรมมาให้เราและพระเจ้าเห็นเราว่าเป็นผู้ชอบธรรมเมื่อเราอธิษฐานขอสิ่งไหนเราจะได้รับสิ่งนั้น นะพระเจ้าให้เราเป็นผู้ชอบธรรมโดยพระองค์ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เราทำผิดมา มากน้อยแค่ไหนพระองค์ไม่ได้เอามาลบล้างตรงนั้นแต่พระองค์มองดูในขณะที่เรากลับใจในขณะที่เราต้อนรับเอาพระองค์ในขณะที่เราต้องการรับพระพร ของการเกิดใหม่ที่มาจากพระเจ้ารับชีวิตใหม่จากพระเจ้ารับสิ่งดีใหม่ที่ใหม่ๆที่มาจากพระเจ้าของเรานะคะพระเจ้าประทานให้เราเป็นคนชอบธรรม เราขอบคุณพระเจ้าพระองค์ไม่ได้คิดมูลค่าโดยการไถ่ให้เราถ้าให้เราทั้งหลายพ้นจากบาปที่เราทำขอบคุณพระเจ้าระหว่างบาปกับแต่ความชอบธรรมเนี่ยมนุษย์พระคำบอกไว้ว่าไม่มีสักคนเดียวที่ดีในสายพระเนตรของพระเจ้ามนุษย์ไม่ค่อยคิดดีไม่ค่อยคิดจะทำดีแต่ คิดแต่สิ่งที่ เป็นความมืดความบาปซึ่งมันเป็นปัญหาของตัวเราแต่เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาปุ๊บพระพรใหม่ของพระเจ้าจะไหลเข้ามาสู่หัวใจของเราอาเมนไหมคะ แล้วเราจะคิดใหม่นะคะเราจะได้รับสิ่งใหม่ที่มาจากพระเจ้าความคิดเราจะ ค่อยๆเปลี่ยนเมื่อเราเข้ามาติดสนิทกับพระเจ้าความคิดเดิมๆของเรามันจะค่อยหลุดหลุดหลุดล่วงไปเราจะได้รับ ความคิดใหม่ๆที่มาจากพระเยซูคริสต์เพราะว่าอะไรเพราะพระพรของการเกิดใหม่จะเข้ามาในชีวิตของเราอาเมน อ่าขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็ในพระวจนะคำของพระเจ้านะคะใน ตอนต่อมาเลยนะคะ
สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด
พระ
เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นอาเมน
ขอบคุณพระเจ้า เห็นไหมคะพี่น้องว่าพระพรของการเกิดใหม่ พระเจ้าให้อะไรในชีวิตของเรา ให้สิ่งเก่าล่วงไป และพระเจ้ากำลังทำอะไรในชีวิตของเราคะ
สิ่งใหม่
สร้างเราขึ้น สร้างเราขึ้นใหม่ บ้านถ้ามันเก่ามันมันไม่สวยแล้วโดนทุบทิ้งไปแล้ว ต่อมาจะทำไงคะต้องสร้างใหม่ใช่ไหม สร้างใหม่แล้วมันสวยกว่าเดิมไหมคะ สวยกว่าเดิม ของเดิมมันไม่สวยเราถึงทุบมันทิ้งใช่ไหม มันกำลังจะพังมันกำลังผุมันกำลังไม่ดีมันกำลังดูไม่สดใส ใช่ไหม เราถึงคิดสร้างใหม่ เมื่อเราได้เข้ามาอยู่ในพระเจ้านะพระพรใหม่จะเข้ามาสิ่งเก่าๆที่ในชีวิตของเราเคยทำพระเจ้าจะนำเราออกจากสิ่งนั้นและให้เรามีความคิดใหม่ที่มาจากพระเยซูคริสต์เพราะเรากำลังถูกสร้างใหม่อาเมน เพราะฉะนั้นพระพรของการเกิดใหม่เนี่ยพระเจ้ากำลังสร้างเราให้เป็นเหมือนพระเจ้าอาเมน ไหนใครอยากเป็นเหมือนพระเยซู ขอบคุณพระเยซูแน่นอนทีเดียวพี่น้องการที่เราเป็นเหมือนพระเจ้าไม่ใช่เราเป็นพระเจ้านะคะเป็นเหมือนมีลักษณะมีท่าทีเหมือนพระเจ้ามีคำพูดมีมีนิสัยใจคอเหมือนพระเจ้าไม่ใช่ใจคอเหมือนเรา ใจคอเหมือนเราเป็นยังไงคะ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ เห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองใช่ไหมไม่ค่อยคิดถึงคนอื่นแต่พระเยซูเป็นยังไงคะ เรามาเพื่อปฏิบัติเขาไม่ใช่ให้ให้เขามาปฏิบัติเราจริงไหม พระเยซูมาปฏิบัติและพระเยซูมาไงมาตายเพื่อไถ่เราเห็นไหมพระเยซูให้เห็นไหมพระพรของการเกิดใหม่พระเยซูมีแต่ให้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 นี่คือคนที่เกิดใหม่ในพระเยซูและพระเยซูจะให้ทุกอย่างที่เป็นของพระองค์ เราขอบคุณพระเจ้าเราอยากได้ไหมคะ
อยากได้
เพราะพระเยซูบอกว่า พระองค์เป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ถ้าเราเป็นเหมือนพระองค์มีเหรอพระองค์จะไม่ประทานสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเราสิ่งที่เราอยากได้ ใช่ไหมคะเพราะว่าพระเจ้าให้เราแน่นอนเพราะเมื่อเราขอสิ่งไหน พระเจ้าจะฟังเราในสิ่งเหล่านั้นอาเมน เพราะเราเป็นอะไรคะพระพรของการเกิดใหม่เราเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว เราเป็นผู้ที่ถูกไถ่แล้วนะแล้วสิ่งเก่ามันล่วงไปจากเราแล้วความคิดเก่าๆใจเก่าๆอารมณ์เก่าๆความรู้สึกเก่าๆใช่ไหมคะคนเก่าเนี่ยมีอะไรเยอะแยะที่มันไม่ดีใช่ไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าแต่เมื่อเรารับ เอา สภาพใหม่ของพระเยซูรับเอาพระพรใหม่นะคะที่มาจากพระเยซูพระพรของการเกิดใหม่เราจะเห็นถึงการอวยพรของพระเยซูเยอะแยะมากมายในชีวิตของเราสิ่งเก่าๆพระเจ้าจะให้มันล่วงไปนะเราขอบคุณพระเจ้าเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านล่วงไป เยอะแล้วอาเมน
อาเมน
แต่ละคน เราเมื่อเราได้มา ต้อนรับและรับเอาชีวิตใหม่ในการเกิดใหม่กับพระเจ้าเนี่ย คนที่ได้มาอยู่ถึงทุกวันนี้หนูเชื่อแน่นอนว่าสิ่งเก่าในชีวิตของเราเนี่ย มันหลุดไปแน่นอน เราจะรู้ด้วยตัวเราเองได้ นะคะไม่จำเป็นต้องต้องต้องพูดแต่ว่าเราจะรู้ได้ว่าอะไรสิ่งเก่าที่เราเคยทำและเมื่อเรามาต้อนรับพระเยซูคริสต์ปุ๊บ นะคะได้ได้รับการพระพรของการเกิดใหม่ของพระองค์มาเกิดขึ้นในชีวิตของเราสิ่งนั้นที่เราไม่ทำอ่าบางครั้งบางคนสองอย่างสามอย่างใช่ไหมคะอ่าขอบคุณพระเจ้าแต่คนที่มาใหม่ๆก็อาจจะเพิ่งเป็นอย่างเดียวที่มีประสบการณ์ที่พระเจ้าเอาใจหินใจแข็งกระด้างใจดื้อดึงใจดื้อรั้นพวกนี้คือพระเจ้าจะทำให้กับเรานะคะเพราะว่าพระพรของการเกิดใหม่พระเยซูคริสต์จะมาเกิดในชีวิตของเราให้สิ่งเก่าที่เป็นของของเรามันหลุดล่วงไปพระเจ้ากำลังสร้างเราขึ้นใหม่อาเมน เราเชื่อว่าเราจะมีลักษณะเหมือนพระเยซูคริสต์นะคะมีท่าทีเหมือนพระองค์และมีความเชื่อ เหมือนพระเจ้าอาเมน พระเยซูคริสต์อย่าลืมอย่าลืมนะคะว่าพระองค์ ยอมยอมต่อพระบิดาจนสิ้นมรณาที่กางเขนเพื่อที่จะไถ่เราทุกคนให้รอดพ้นจากสิ่งที่เราได้ทำนะคะเราขอบคุณพระเจ้านี่คือความรักของพระเจ้าที่ผ่านมาทางองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราที่เข้ามาสถิตอยู่ในทุกชีวิตที่ต้อนรับนะคะพระพรของการเกิดใหม่เมื่อใครต้อนรับปุ๊บชีวิตของพระเยซูคริสต์จะอยู่ในคนนั้นอาเมน แต่คนที่ไม่ต้อนรับเป็นยังไงคะเขาไม่รู้จัก เขาไม่รู้จักแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะรับสิ่งเหล่านี้จากพระเจ้าพระเยซูคริสต์ของเราได้นะคะแต่เราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราได้กลับใจและเราได้มาเดินในทางของพระเจ้าพระพรของการเกิดใหม่เยอะแยะเห็นไหมคะพี่น้องนี่เป็นเพียงแค่นิดๆหน่อยๆที่ยกพระคำมาพูดแต่หลายอย่างที่พระเจ้าทำให้กับคนเชื่อคนที่ยอมกลับใจและเปลี่ยนแปลงและรับเอาองค์พระเยซูคริสต์ในการที่ให้พระองค์มาเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะเราขอบคุณพระเจ้าว่าสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทำให้กับเรานะคะและสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายพระคำของพระเจ้าในข้อสุดท้ายนี้ก็คือพระพร ของการเกิดใหม่นะคะขอบคุณพระเจ้า
ยาโคบบทที่ยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบหก
อ่าอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเผื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะพ้น โรคภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลอาเมน
อาเมนนะคะขอบคุณพระเจ้า เห็นไหมคะตามพระคำของพระเจ้านะคะในโรมบทที่สามข้อยี่สิบสี่เราเป็นผู้ชอบธรรม ในยากอบนี่ก็ยืนยันว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมและคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมเป็นยังไงคะ
มีพลังแล้วทำให้เกิดผล
จะมีพลัง ขอสิ่งไหนสิ่งนั้นจะได้รับผลตามที่เราขออาเมน
อาเมน
เพราะว่าการเกิดใหม่ในพระเจ้าเราจะได้รับความชอบธรรมเมื่อเรารับความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะฟังเราได้ มันจะไม่มีสิ่งที่ขัดขวางในชีวิตของเราแต่ว่าเราได้รับสิ่งเหล่านี้ที่มาจากพระเจ้าโดยการที่เราได้กลับใจและได้เกิดใหม่กับพระเจ้าพระพรของการเกิดใหม่เมื่อเราขออะไรเราจะได้สิ่งนั้นไหนใครที่อธิษฐานขอแล้วอยากเห็นการ การอวยพรของพระเจ้าอยากเห็นคำตอบของพระเจ้า ขอสิ่งไหนได้สิ่งนั้นพี่น้อง มัน มันยิ่งใหญ่นะคะในความรักของพระเจ้า ขอแฟนก็ได้แฟนนะ <laughs> อ่ะขอแฟนได้แฟนอ่ะเพราะว่าอะไรพระเจ้าเห็นว่า เราเป็นผู้ชอบธรรมเพราะเราได้รับการอวยพรจากพระเจ้าพระพรของการเกิดใหม่เห็นไหมครั้งแรก เมื่อเราต้อนรับ พระเยซูคริสต์เราได้เป็นลูกของพระเจ้า เห็นไหมคะพระพรในการเกิดใหม่เราได้อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าและสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราเลยคือชีวิตนิรันดร์ เราขอบคุณพระเจ้าในร่างกายนี้นิรันดร์ไม่มีอยู่แล้วค่ะพี่น้อง แต่วิญญาณของเรานิรันดร์อาเมน
อาเมน
เราได้ไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเราได้อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าด้วยกันอาเมน เราเชื่อว่าไม่ว่าใครจะเป็นศิษย์รุ่นพี่รุ่นน้องเราได้เจอกันอาเมน
อาเมน
หวังว่าคริสตจักรร่มเกล้าเบตงได้ไปตรงนั้นแล้วไปเจอกันเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยกันเพราะเราทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้เราได้รับการเกิดใหม่ พระพรของการเกิดใหม่แล้วอาเมน
อาเมน
นะคะแล้วขอบคุณพระเจ้าเห็นไหมพระเจ้าไม่ต้องมาเราไม่ต้องถูกพิพากษา เมื่อเราเกิดใหม่กับพระเจ้าเราไม่ต้องถูกตัดสินเหมือนคนที่เขาไม่มีพระเยซู เราได้ผ่านพ้นโทษเหล่านั้นนะพระเจ้ายกโทษเหล่านี้โทษที่เราเคยทำผิดมานะทำผิดมาก่อนที่เรายังไม่ต้อนรับพระเยซูนะ อ่าพระเจ้ายกโทษให้กับเราไม่ว่าเราจะทำผิดร้ายแรงแค่ไหนพระเจ้ายกโทษให้กับเรา แต่เมื่อเราได้เข้ามาอยู่ในพระพรของการเกิดใหม่แล้วเราไปทำเหมือนเดิมไม่ได้ อย่างเช่นคนเมื่อก่อนใช่ไหมคนเก่าก็คือตัวเก่าของเราเคยขโมยใช่ไหมเมื่อ เราก็ได้รับการเกิดใหม่กับพระเจ้า มือที่เคยขโมยนั้นพระเจ้าให้เราทำงานแล้ว ไม่ใช่ให้เราไปขโมยคนอื่นกิน เข้าใจไหมคะ นี่คือการพระพรของการเกิดใหม่ไม่ใช่ว่าเราเคยขโมยยังไงเราก็ไปขโมยอย่างนั้นเขาเรียกว่ายังไม่ได้รับการเกิดใหม่ พระพรใหม่ๆจะมาไม่ถึงเราเพราะว่าเรายังดำเนินชีวิตในสิ่งเก่าและทำในสิ่งไม่ถูกต้องทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอใจ เพราะฉะนั้นการพระพรของการเกิดใหม่จะมีเฉพาะคนที่กลับใจ เรารู้ว่าเราทำไม่ได้เราสารภาพบาปนั้นกับพระเจ้าช่วยเราอย่าให้เราทำผิดต่อพระเจ้า แล้วพระเจ้าจะใส่แรงกำลังมาให้กับเราและพระเจ้าจะสวมความชอบธรรมของพระองค์มาเหนือเราอาเมนไหมคะ เนี่ยเห็นไหมพอสุดท้ายเป็นยังไงคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรม เราเป็นผู้ชอบธรรมในสายตาของพระเจ้า เราสามารถพูดกับพระเจ้าถึงความอ่อนแอของเราความบาปของเรากับพระเจ้าได้ทุกเรื่อง ขอพระเจ้าช่วยเราขอพระเจ้าชุบเราเหมือนพระองค์ได้ทรงชุบองค์พระเยซูคริสต์ให้ฟื้นขึ้นมาจากความตายพี่น้องทราบไหมความตายที่พูดถึงเนี่ย คือเราตาย ในความบาป ไม่ต้องตายจากร่างกายนะเราตายในความบาปก่อนตายในฝ่ายวิญญาณตายจากพระเจ้าเมื่อเราทำบาปใช่ไหมแล้วพระเยซูคริสต์จะมาชุบเราในสิ่งที่เราเคยทำผิดบาปนั้นพระเจ้าจะให้แรงกำลังที่เราจะไม่ไปทำเหมือนเดิม เข้าใจไหมคะ อ่าทำไมคริสเตียนถึงมีแรงกำลังเรามีก๊อกสองที่มาจากพระเจ้าเราจะไม่ทำเหมือนนิสัยเก่าของเราแต่เราจะทำเหมือน พระเจ้าที่สวมใส่ชีวิตใหม่ให้กับเราอาเมน เพราะว่าอะไรเราได้รับพระพรของการเกิดใหม่ที่มาจากพระเจ้าเราได้รับชีวิตใหม่แล้วเราได้รับ ชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้าที่ประทานให้กับเราแล้วเราได้รับความชอบธรรมจากพระเจ้าแล้วและเราเป็นคนที่ได้รับการสร้างใหม่จากพระเจ้าแล้วอาเมน เพราะฉะนั้นการอธิษฐานของเราจึงได้รับพระพร ให้เรามั่นใจนะพี่น้องเมื่อเรากลับใจเมื่อเราได้เข้ามาอยู่ในทางของพระเจ้าพระพรของการเกิดใหม่เต็มล้นในชีวิตของเราเราจะเห็นถึงการทรงสถิตของพระเจ้าเราจะเห็นถึงฤทธิ์เดชเราจะเห็นถึงการช่วยเหลือของพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานขอสิ่งไหนพระเจ้าจะประทานสิ่งนั้นให้กับเราอาเมน เราขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าให้เราเป็นคนที่ได้รับการเกิดใหม่เป็นคนที่ได้ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่า พระเจ้าให้มันหลุดไปจากเราทีละเล็กทีละน้อยตามความต้องการของเรานะคะเราขอบคุณพระเจ้าค่ะก็อยากเชิญพี่น้องยืนขึ้นเราจะสนองตามพระคำของพระเจ้าปีใหม่ปีนี้นะคะปีใหม่ปีนี้เราขอบคุณพระเจ้า เราเชื่อว่าพระเจ้าจะสร้างเรา เยอะกว่าเดิมอาเมนพระเจ้าจะสร้างเราให้เป็นขึ้นใหม่ กับพระเจ้าเพื่อที่จะมีความตกไพบูลย์ของพระเจ้าอยู่กับเราที่เราจะมีพระลักษณะพระสิริของพระเจ้าสวมในชีวิตของเรามากขึ้นนะคะให้เราอธิษฐานขอการอวยพรจากพระเจ้าพระพรของการเกิดใหม่ขอให้เทหลั่งลงสู่ชีวิตของเราชีวิตใหม่ของเราที่พระเยซูคริสต์มาอยู่ในเรานะคะและปีใหม่ปีนี้ปี สองพันหกสิบแปด นี้ขอให้เราได้รับสิ่งใหม่ที่มาจากพระเจ้าอย่างมากมายนะคะให้เราอธิษฐานขอกับพระเจ้าของเราเลยนะคะตามที่ท่านต้องการอยากเห็นอะไรในชีวิตของเราอยากพบอะไรอยากเจออะไรอยากให้พระเจ้าทำอะไรให้เราขอสิ่งนั้นกับพระเจ้า เราจะอธิษฐานขอเผื่อลูกของเราก็ได้เราจะอธิษฐานให้พระเจ้ารักษาเราก็ได้ ทุกอย่างนะคะเป็นเป้าหมายในชีวิต สองพันหกสิบแปด ของเรานะคะให้พระเจ้าสร้างเราขึ้นใหม่ให้เราได้รับความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้าเพื่อเราจะอธิษฐานขอสิ่งไหนให้พระเจ้าทำสิ่งนั้นให้กับเรา ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับเราทุกคนทั้งหลาย ขอเลยนะคะเวลานี้เป็นเวลาเฉพาะท่านกับพระเจ้าเมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าพระวจนะคือคำพูดของพระเจ้าพระเจ้าได้พูดตรัสสัญญากับเราเมื่อเราได้รับการเกิดใหม่กับพระองค์พระพรอะไรที่พระองค์สัญญาให้กับเราสัญญาไว้กับเราพระองค์จะทำสิ่งนั้นในชีวิตของเรานะเมื่อเราเป็นลูกเรามีสิทธิ์อะไรในความเป็นลูกนะเรามีสิทธิ์อะไรที่เราจะขอต่อพ่อของเราเราอยากได้สิ่งไหนให้เราขอสิ่งนั้นขอการช่วยเหลือจากพ่อของเราพระเยซูคริสต์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเรานะคะสร้างเราขึ้นใหม่ นะคะเพื่อเราจะได้รับพระพรอย่างมากมาย ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้เราได้มาอยู่ในความรัก